สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ ทักทายกันนะคะ จากสเตอร์ซิ่งประเทศออสเตรียค่ะ บรรยากาศตอนเช้านะคะที่สเตอร์ซิ่ง วันนี้หญ้าขึ้นสูงแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวบีก็จะมาตัดหญ้าอีกแล้วนะคะนี่ ขึ้นเร็วมากเลย สูงเร็วมากๆนะหญ้านะคะ ตัดข้างล่างเสร็จแล้ว บีนะคะ ตัดข้างบนเสร็จแล้วบีก็จะลงไปตัดข้างล่างด้วย <laughs> เดี๋ยวจะลองดูว่ามันใช้เครื่องเล็กได้ไหม เพราะว่าแฟนบีตัดสั้นนะ เมื่อวานนี้บีไปแบ่งแปลงผักนะคะ แล้วก็หญ้าขึ้นเร็วมากเลย ว่าไงคะคุณโทนี่บีก็เตรียมอุปกรณ์เอาออกมา หาทำอันนู้นอันนี้เนาะ จะได้แบบกระปี้กระเป๋านะคะ สดชื่น เอาผักออกมา ไอ้นี่แดดแล้วเดี๋ยวบีก็จะแยกค่ะ อันไหนที่มันเฉาตายบีก็จะถอนออกแล้วก็เหลือกี่ต้นก็เหลือเท่านั้นเนาะเพื่อนๆเสียดาย วันนั้นเอาออกมาแล้วบีลืมเก็บ นี่แหละค่ะ ก็เหลือไม่เยอะหรอกแล้วก็ยังไม่ได้ไอ้นี่เลย บางส่วนก็เหี่ยวแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเหลือมากน้อยแค่ไหนนะคะ มีแค่ไหนบีก็จะปลูกแค่นั้น <laughs> เอาไปเดี๋ยวจะไปตัดหญ้าก่อนนะคะ เพื่อนๆคะตอนนี้นะคะบีก็ตัดหญ้าข้างล่างเสร็จแล้วนะ โอ้ยสวยงามมากนะคะให้แฟนบีอะค่ะ ตัดเอาเครื่องตัดหญ้าใหญ่เนาะตัดแบบให้มันสั้นใช่ไหมพอมันสั้นเราก็ใช้เครื่องตัดหญ้าเล็กได้ ทีนี้บีก็จะต้องมาตัดแบบให้มันสม่ำเสมอนะคะ มันจะได้แบบไม่ยาว ถ้าเกิดหญ้ายาวแล้วมันจะตัดยากจากเพื่อนๆนี่ สวยงามมาก เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะไปตัดข้างบนต่อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นบีก็จะมาปลูกผักจ้ะ แล้วก็เดี๋ยวเย็นๆนั่นแหละ เดี๋ยวบีจะมาคุมพลาสติกนะ สวยมากๆเลยเสร็จแล้ว <laughs> นี่แหละค่ะ อะไรที่ทำได้ก็ทำ <laughs> นะคะ นี่ตรงนี้บ้านบีอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินมาที่นี่นะคะ ไม่ไกลนะเอาละจ้ะเดี๋ยวจะไปตัดหญ้าข้างบนนะคะ ให้มันเสร็จจะได้แบบรีแลกซ์ <laughs> พักเหนื่อยก่อนนะคะ ดูไม่ยอมไปไหนเลย เอ้ย อะไร ฮะ ซิส พักก่อน พักก่อนเหนื่อย โทนี่ไปหาบอล อยากจะเล่นบอลนะเพื่อนๆ เราก็วันนี้ได้งานเยอะตัดหญ้าทางนู้นข้างล่างเสร็จแล้ว ตรงนี้นะบีตัดเสร็จแล้วนะ นี่นะ ทีนี้ก็จะเหลือ ดู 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 ไปหาบอลมาเพื่อนๆ อยากเล่นบอล โถ เศร้า <laughs> นี่นะ ก็จะเหลือตรงนี้นะ ตรงนี้แล้วก็ฝั่งนู้นจ้ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าตัดเสร็จแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวบีจะไปตัดตรงถนนทางเดิน เอ้ย ทางรถวิ่งนะคะ สักหน่อยนะ ช่วยแบ่งเบาภาระแฟน แฟนเบียร์ทำงานหนักนะเพื่อนๆ กลับมาแกก็จะได้ไม่ต้องทำไง เราก็ทำให้มันเสร็จเรียบร้อยนะคะ มันไม่ได้เป็นเรื่องยากนะคะ มันไม่ได้ลำบาก ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย อยู่บ้านเฉยๆก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ เดี๋ยวถ้าตัดหญ้าวันนี้เดี๋ยวจะตั้งใจตัดหญ้าให้เสร็จเลยนะ แล้วก็ตอนเย็นๆนะคะ บีก็จะโรยเมล็ดผักค่ะเพื่อนๆ เหนื่อย <laughs> คุณดูลูกชาย อากาศดี ลมพัดเย็นสบายเลย ดู อยากเล่น อยากเล่นบอล ตัวนี้เยอะ hyper นะ หมา hyper นะเพื่อนๆ เล่นอย่างเดียว เล่นอย่างเดียว เล่นอย่างเดียวลัส ลัสซิบันดาดาดา <laughs> น่ารัก อะไรซิ ปราฟ <laughs> น่ารักจังเลย ฮะ ใครเนี่ย น่ารักจังเลย คุณโทนี่ คุณจะเล่นแต่บอลอย่างเดียวไม่ได้นะลูกนะ อากาศดีนะเพื่อนๆ วันนี้ท้องฟ้าสวยมากนะคะ <laughs> เป็นไง เพื่อนๆคะ ตอนนี้บีก็ตัดหญ้าเสร็จแล้วนะคะ ตัดเสร็จทั้งข้างล่างข้างบนเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวบีจะให้ดูอะไร ดูลูกชายบี ดูดูดู หืม นอนกิ้งนอนเกลือก <laughs> นี่นะคะ บีก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเก็บขอบนี้ ขอบนี้ที่มันเป็นแบบ หญ้า ไอ้รถมันเข้าไม่ถึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวบีก็จะเอากรรไกรนะคะ มาตัดให้มันเรียบร้อย ขอบตรงนี้บีทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะคะ นี่ก็สวยงามมาก เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ ไม่มีต้นไม้เลย แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้นะคะ เหลือ เป็นแบบนี้เดี๋ยวบีจะเอากรรไกรมาตัดนะคะ ทยอยตัดแล้วก็จะใส่เอาใส่กระบะแล้วก็ไปทิ้งนะคะ นี่ มันจะเป็นแบบนี้ รถมันตัดไม่ได้จ้ะเพื่อนๆ เนี่ยทางเนี้ยบีก็ตัดเรียบร้อยแล้วนี่ มากองไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะย้าย ยกเอาไปไว้ตรง ข้างล่างนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ดู คุณโทนี่ มีความสุขจริงๆ อยากเล่นบอลแต่บีไม่เล่นด้วยหรอกเพราะว่าบี ทำงานอยู่ยังไม่เสร็จเลยนะคะ เพื่อนๆคะวันนี้บีก็ตัดหญ้านะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าเหลือแต่บีจะต้องมา ทำข้างๆรั้วนี่นะคะ เพราะว่าเครื่องตัดหญ้ามันตัดไม่ถึง นะบีก็ ที่แรกว่าจะทำให้มันเสร็จนะคะฝนมาแล้วนะเพื่อนๆพยากรณ์อากาศเขาบอกว่าฝนมันจะตกค่ะ4 วัน นะคะ แล้วนี่อันเนี้ยเนี่ยเพื่อนๆดูสิไม้ที่เราไปเอามามันทำเชื้อเพลิงนะดีมากๆเลยนะ แฟนบีเห็นว่าฝนมันจะตกนะคะแล้วก็หลายวันแกก็เลยต้องเตรียมเชื้อเพลิงนะเพื่อนๆเนี่ย เตรียม เราขยันมากนะวันนี้น่ะเราทำทางลงตรงนี้ด้วย <laughs> นะคะ ปกติต้องเดินตรงนู้นใช่ไหมเราขี้เกียจอ้อมเราก็เลยเดินตรงไปแล้วเรายัง มาทำอีกทางหนึ่งด้วยนะเพื่อนๆ ให้มันลงง่ายนะคะ <laughs> ตรงนี้นะ ใช่ไหมตรงนี้สวนนะ แล้วเราก็เดินลงมาตรงนี้นะคะเราก็ทำทางเดินลงมาเหมือนกันนี่ บีเอาหญ้าบีตัดหญ้านะคะเอาเครื่องมาตัดหญ้าโอ้ยฝนตกแล้วเพื่อนๆ นะคะนี่บีก็มาตัด เรียบร้อยหมดแล้วจ้ะเพื่อนๆเอาละค่ะ ฝนตกแรงมากนะคะ อันนี้เราว่าเราจะ อันนี้นะคะ เอาไอ้นั่นปักดินไปก่อน กลัวเขาจะแบบว่า ปิวนะ นี่เราจะเพื่อนๆฝนตกอย่างแรงตกแล้วนะคะ เพื่อนๆคะหลังจากที่เรานะคะ ตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยฝนมันตกนะ เดี๋ยวบีจะมาทำอาหารให้แฟนบีนะคะ วันนี้บีก็จะทำ Schinkenfleckerl นะคะ มันก็จะมีส่วนประกอบมันก็จะมีแฮมนะคะ หั่นละเอียดนะ แล้วก็มีหัวหอม อันนี้ไมออรันนะคะจำเป็นต้องใส่นะ นี่ค่ะ เฟกจิ๋วมันจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นอันเล็กๆนะคะ เดี๋ยวบีจะต้มนะคะ ต้มเสร็จแล้วก็จะเอามาผัดนะคะ กับแฮมกับ หัวหอมค่ะ วันนี้นะคะบีก็อบขนมด้วยนะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะอบขนมบีก็จะทาไข่แดงลงไปนะคะ เอาแต่เฉพาะไข่แดง มันจะทำให้ขนมนะคะ สีสวยค่ะ อันนี้เป็นขนมที่บีชอบซื้อมานะคะ จากโฮเฟอร์นะเพื่อนๆ เพราะว่ามันสะดวกนะคะ เราไม่จำเป็นต้องทำ แล้วก็ราคาถูกด้วย ถ้าเราไปซื้อที่ตามร้านใช่ไหมตกชิ้นหนึ่งก็3 ยูโรนะคะ แต่อันเนี้ยมันแบ่งออกมาได้แล้วประมาณ 4-5 ชิ้นนะคะ มันก็สะดวกแล้วก็ เขาเรียกอะไรอะประหยัดด้วยแล้วมันอร่อยนะคะ จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวบีจะอบขนมให้คุณสามี ตัวบีก็ชอบกินนะเพื่อนๆมันอร่อยนะคะ มันอร่อยแล้วมันมีประโยชน์ด้วย เราก็จะผัดแฮมนะคะ ให้หอมเลยนะ ให้แบบมีน้ำมันออกนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ หัวหอมนะคะ ลงไปผัดค่ะ ผัดให้หอมสุกนะคะ เมนูนี้นะคะมันก็จะทำง่ายๆค่ะ ผัดแฮมกับหอมนะคะ สุกแล้วบีก็จะเอา เส้นแป้งนะคะ ที่เราต้มนะคะ อันนี้บีต้มแล้วนะคะ ต้มให้มันสุกนะเพื่อนๆ เอาใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่เนยลงไปด้วยนะคะ เพื่อความหอม ใช้แทนน้ำมันนะเพื่อนๆ แล้วก็เราจะใส่ไมออรันนะคะ มันก็จะได้ความมันจากแฮมแล้วก็เนยนะคะ บีไม่ได้ใส่น้ำมันเลยนะ ก็ปรุงรสง่ายๆค่ะ เกลือพริกไทยก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ ไม่เอาลันน้อยไปหน่อยนึงใส่ไปอีกสักหน่อยนึงนะคะ จะได้ พริกไทยค่ะ เกลือค่ะ แค่นี้เลยจ้ะเพื่อนๆเสร็จแล้ว มันก็จะออกเค็มๆมันๆนะคะ แต่อย่าทำเค็มมาก เพราะว่าแฮมมันก็เค็มอยู่แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะนี่อาหารฝรั่ง <laughs> พร้อมเสิร์ฟค่ะ บีก็จะตักเสิร์ฟนะคะ แฟนบีอ่ะจะเป็นคนกินน้อยแต่จะกินบ่อยนะเพื่อนๆนะคะ นี่แล้วก็ ให้แกหน่อยนึง แล้วก็เดี๋ยวบีจะเสิร์ฟพร้อมซุปนะคะ นี่ทำให้มันสวยงาม <laughs> แล้วก็โรยพริกไทยค่ะ นะคะ ซุปนะคะก็จะเป็นซุปกระดูกนะเพื่อนๆ มีไขข้อด้วยนะคะ พริกไทยเหมือนกันนะคะ โอเค อาหารมื้อนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ